ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พระไตรปิฎกออนไลน์ เล่มที่ สามสิบสองขีดสาม หน้า หนึ่งร้อยสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด พระสุตตันตปิฎก ขุนทกนิกาย อประธาน สอง สีหาทนิยวรรค หมวดว่าด้วยการถวายแท่นสีหาสน์ ลำดับที่สิบ สุมังคลเถราปทาน พระอรหันต์ลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด ในพระไตรปิฎก พระสุมังคลเถระประกาศประวัติในอดีตชาติของตน กล่าวว่า ข้าพเจ้าประสงค์จะถวายเครื่องบูชาสักการะ จัดเตรียมโภชนาหาร ยืนต้อนรับพราหมณ์ทั้งหลายอยู่ที่โรงกว้างใหญ่ ครั้งนั้นข้าพเจ้าได้เห็นพระผู้มีพระภาคสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าปิยทัสสี ผู้มีพระยศยิ่งใหญ่ ผู้ทรงแนะนำสัตว์โลกทั้งปวงโดยวิเศษ ผู้เป็นพระสยมภูมิ ทรงเป็นบุคคลผู้เลิศ ผู้โชกช่วง มีหมู่สาวกห้อมล้อม รุ่งเรืองดังดวงอาทิตย์ เสด็จพุทธดำเนินไปที่ถนน ข้าพเจ้าจึงประคองอัญชลี ทำจิตของตนให้เลื่อมใส ทูลนิมนต์ด้วยใจเท่านั้นว่า ขอเชิญพระมหามุนีเสด็จมาเถิด พระศาสดาผู้ยอดเยี่ยมในโลก ทรงทราบความดำริของข้าพเจ้าแล้ว ได้เสด็จมายังประตูเรือนของข้าพเจ้า พร้อมกับพระขีณาสพหนึ่งพันรูป ข้าพระองค์ขอนอบน้อมพระองค์ ข้าแด่พระองค์ผู้สูงสุดแห่งบุรุษ ข้าพระองค์ขอนอบน้อมพระองค์ ขอเชิญเสด็จขึ้นปราสาท ประทับนั่งบนอาสนะสูงสุดเถิดพระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคผู้ทรงฝึกพระองค์แล้ว มีบริวารที่ฝึกแล้ว ทรงข้ามพ้นแล้ว ประเสริฐกว่าเจ้าลัทธิทั้งหลาย เสด็จขึ้นปราสาทแล้ว ประทับนั่งบนอาสนะที่ประเสริฐ อามิสใดที่ข้าพเจ้าตัดจัดเตรียมไว้ มีอยู่ในเรือนของตน ข้าพเจ้าเป็นผู้เลื่อมใสได้ถวายอามิสนั้นแด่พระพุทธเจ้าด้วยมือทั้งสองของตน โอ้หนอ พระพุทธเจ้ายิ่งใหญ่จริงหนอ บรรดาพระอริยบุคคลแปด ผู้นั่งฉันอยู่มีพระขีณาสพจำนวนมาก นี่คืออานุภาพของพระองค์ ข้าพระองค์ขอถึงพระองค์ว่าเป็นสรณะ และพระผู้มีพระภาคพระนามว่าปิยทัสสี ผู้เจริญที่สุดในโลก ทรงองอาจกว่านรชน ประทับนั่งในท่ามกลางหมู่ภิกษุสงฆ์แล้ว ได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า เราจะพยากรณ์ผู้ที่ได้นิมนต์พระสงฆ์ผู้ซื่อตรง มีจิตมั่นคง และพระตถาคตสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ฉัน ท่านทั้งหลายจงฟังเราเถิด ผู้นั้นจักเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิสิบแปดชาติ ครองเทวสมบัติยี่สิบเจ็ดชาติ เป็นพระเจ้าแผ่นดินครองแผ่นดินห้าร้อยชาติ กิเลสทั้งหลายอันข้าพเจ้าเข้าไปยังป่าดงทึบ ที่เสือโคร่งอาศัยอยู่ ตั้งความเพียรเผาได้แล้ว ในกัปที่หนึ่งร้อยสิบแปดนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายทานไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี่เป็นผลแห่งการถวายภัตตาหาร คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล สวัสดีค่ะ